สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับเนาะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องย่างปลาหมึกไม่สุกแล้วเราเอาให้ลูกค้าเรานะครับมันมีผลเสียยังไงนะครับเนาะ ว่าผลเสียมันจะออกมามีรูปแบบไหนนะครับในการย่างหมึกกระดองปลาหมึกไข่นะครับที่ผมสอนไปนะครับเนาะถ้าเราย่างไม่สุกเนี่ยถ้าปลาหมึกไม่สุกเนี่ย มันจะเกิดความคาวอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะมันจะคาวมากนะครับเป็นปลาหมึกนะครับถ้าน้ำจิ้มคุณทำไม่ถึงนะครับว่าเครื่องไม่ถึงอะไรไม่ถึงเนี่ยถ้าย่างปลาหมึกไม่สุกอีกเนี่ยจบเลยนะครับครั้งเดียว ในการย่างหมึกกระดองย่างตัวอาเจนมันจะย่าง ยากหน่อยนะครับเป็นปลาหมึกไข่นะครับเนาะแต่ถ้าท่านไหนที่ได้ดูคลิปวิธีที่ผมทำที่ผมสอนใน YouTube ก็จะทำเป็นก็จะย่างง่ายหน่อย ในขั้นตอนการย่างไอ้ประเภทตัวครับทุกคนครับมือใหม่นะครับ อย่าไป เสียกับการที่เราแบบลูกค้ามารอเราแล้วเรารีบเร่งให้ลูกค้านะครับเนาะทุกอย่างของทุกร้านของเราเราต้องนึกถึงใจลูกค้าก่อนนะครับนึกถึงเขาเสมอนะครับว่าถ้าเป็นเขาอ่ะใจเขาใจเราเรามาเจอเขาย่างปลาหมึกไม่สุกแล้วส่งให้เราทานเนี่ยครั้งเดียวเลยครับลูกค้าเขาต้องดูรู้นะครับเนาะเนี่ยครับในการย่างปลาหมึกกระดองเหมือนกันมันมีเทคนิคคืออะไรหัวมันนะครับทุกคนนะครับตรงหนวดมันนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึงกล้องเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราต้องผ่านะทุกคนนะ ถ้าไม่ผ่ามันไม่สุกนะครับเนี่ยครับเนี่ย ผ่าเอาเขี้ยวมันออกมาเนี่ยครับเดี๋ยวย่างเสร็จเขี้ยวนะครับตัวเราก็ตัดนะครับเนี่ยครับให้น้ำมันออกมานะครับเนี่ยครับมันจะสุกไวนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับผมย่างประมาณถ้าจริงๆถ้าไฟแรงจริงๆประมาณ4 นาทีนะมันต้องสุกแล้วนะครับแต่อันนี้ผมกำลังตั้งร้านไงลูกค้าเขามายืนรอแล้วนะครับลูกค้าเขามารอซื้อนะครับเนี่ยครับไฟยังไม่ค่อยเต็มเตานะครับเนี่ยครับแต่ผมจะใช้ฝั่งไฟที่แรงนะครับเนี่ยครับ หัวนะครับต้องตัดนะครับทุกคนนะครับถ้าคุณไม่ตัดหัวไอ้ตรงหัวมันยังไงย่างก็ย่างไม่สุกนะครับ หมึกกระดองปลาหมึกอาเจนเหมือนกันนะครับ แต่ไอ้ไม้10 บาทเนี่ยเรารู้ละมันก็ 3-4 นาทีปลาหมึกถ้าย่างสุกมันยกจะเบานะทุกคนนะสีมันจะเปลี่ยนนะครับ พยายามนะครับอย่าเสียแค่เรื่องแค่นี้นะครับว่าจะเอาอยากให้ลูกค้าระบายของไวนะครับมันไม่ได้ครับ เราต้องรักษามาตรฐานของเราด้วยนะครับเนาะ อย่างผมนะของไม่สุกนะผมไม่ปล่อยนะครับ อย่างร้านผมนะครับของไม่สุกผมไม่ปล่อยนะครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่เราไปย่างให้เขาแล้วโห ของไม่สุกคนมารอเยอะปล่อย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 ไม่ได้นะครับทุกอย่างนะครับ มันมีเทคนิคของมันอยู่เห็นไหมครับปลาหมึกมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับทุกคนนะครับเนี่ยนะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับเริ่มเบาแล้วผมเริ่มรู้แล้วมัน จะสุกแล้วเนี่ยครับ นี่ น่าจะประมาณไม่เกิน5 นาทีนะครับประมาณ5 นาทีนะครับไอ้กระดองตัวนี้นะอันนี้ไฟยังไม่ค่อยแรงนะครับถ้าไฟแรงนี่ก็ไม่นาน อย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดจุดนี้นะครับ มือใหม่ทุกท่านนะครับ พยายามย่างให้มันสุกๆนะครับ ย่างแบบใจเขาใจเราไปเลย เราทานแบบไหนเราย่างแบบนั้นให้เขานะครับ มันจะมีลูกค้าบางประเภทนะครับ ที่บอกว่าย่างไม่ต้องเอาแห้มเยอะไอ้นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับเขาจะแจ้งมาเองนะครับเนาะ ในร้านผมนี่ผมจะเอาลูกค้าเป็นหลักนะครับ ผมจะทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะครับ น้ำจิ้มก็เหมือนกันนะครับ ต้องมามีรสชาติอร่อยเหมือนกันทุกวันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าบางวันอร่อยบางวันไม่อร่อยนี่จบแล้วนะครับ รสชาติน้ำจิ้มนี่คือสำคัญที่สุดเลย จะบอกไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าคุณน้ำจิ้มไม่อร่อย ไม่เด็ดเขาไม่มายืนรอซื้อคุณหน้าร้านหรอกครับ คุณจะไปขายที่ไหนก็ช่างครับ คุณขายได้แค่วันเดียวเท่านั้นแหละครับ เขามาชิมแล้วน้ำจิ้มไม่อร่อย ภาษาชาวบ้านคือจบ มันจะไม่มีครั้งที่สองนะครับสำหรับลูกค้าใจเขาใจเรานะครับ จะไม่เปิดใจให้ครั้งที่สองอีกอย่างคือย่างปลาหมึกนะครับ ย่างไม่สุกแล้วส่งให้ลูกค้านะครับ ย่างปลาหมึกไม่สุกแล้วส่งให้ลูกค้าใครจะไปกินอร่อยครับทุกคนครับ ยิ่งบางร้านทำความสะอาดมาไม่ดีด้วยโอ้โห จบครับ เกมจบ เนี่ยครับ เราจะทำอาชีพอะไรเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุดครับทุกคน เนี่ยโอเคเนี่ยนะครับ สีเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ยโอเคแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ได้แล้วนะครับ อย่าคิดแต่จะหาเงินนะครับ เราต้องคิดว่าเราเอาเงินเขามานะเราทำไงให้มันดีที่สุดนะครับ ย่างใจเย็นๆนะ นี่ครับ เนี่ยปลาหมึกก็มาอีกชุดหนึ่งละ เพราะผมกำลังตั้งเตาไงไฟมันยังไม่เต็มครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สู้ต่อไปทุกคนอย่าไปท้อ ขายอะไรใหม่ๆอย่าเพิ่งท้อ ขายได้ไม่ได้ บางคนขายวันสองวันท้อละ จะท้อไปทำไม เป็นลูกน้องเขายังไม่ท้อเลยเป็นลูกน้องเขามาเป็น10-20 ปี ทำเพื่อตัวเองนี่ท้อนั่นท้อนี่กลัวนั่นกลัวขายไม่ได้กลัวนั่นโอ้โหเขาไปถึงไหนกันแล้วคุณไม่ขายคุณก็เป็นลูกน้องเขาอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องทำอะไรหรอกคนรวยเขาทำมาจากการขายหมดแล้วครับ โอเคยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านสวัสดีครับโมเกินไปละ